จุดสำคัญที่ผู้ชายอยากถูกสัมผัส แต่ผู้หญิง 99% ไม่รู้ก็คือบริเวณกระดูกสันหลังส่วนกระเบนเหน็บค่ะ กระดูกสันหลังส่วนกระเบนเหน็บมันอยู่ตรงไหน <laughs> มันก็คือกระเบนเหน็บด้านหลัง หรือว่าบริเวณหลังส่วนล่าง หรือบริเวณเหนือกระดูกก้นกบขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ตำแหน่งนี้ค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ปลุกอารมณ์เขาได้ดีมากๆค่ะ เวลาที่เขากำลังยืนซื้อของอยู่ ยืนทำกับข้าวอยู่ รดน้ำต้นไม้อยู่ ล้างรถอยู่ หรือทำกิจกรรมใด ๆ อยู่ค่ะ ให้คุณแตะไปบริเวณที่กระดูกสันหลังส่วนกระเบนเหน็บ ก็คือจุดนี้ค่ะ แล้วคุณอาจจะตบเบาๆ หรือว่าลูบเบาๆค่ะ แช่ไว้เล็กน้อยค่ะ อย่ากดนะคะ แค่ลูบเบาๆ หรือว่าตบเบาๆ หรือว่าแช่ไว้เล็กน้อยค่ะ เมื่อคุณทำแบบนั้นค่ะ เขาจะรู้สึกถึงความอุ่นบริเวณนั้นขึ้นมาทันทีค่ะ เขาจะรู้สึกว่าพอคุณสัมผัสลงไปค่ะ มันมีพลังงานความอุ่นเกิดขึ้นค่ะ และมันจะทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นตื่นตัวขึ้นมาทันทีค่ะ และแน่นอนค่ะ การสัมผัสทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพันและความตื่นเต้นค่ะ ทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนโดปามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการเสพติด การโหยหา และการตกหลุมรักค่ะ เห็นไหมคะว่า การสัมผัสผู้ชายของคุณอย่างถูกวิธีมันสำคัญมากๆค่ะ เพราะมันกระตุ้นได้ทั้งฮอร์โมนแห่งความผูกพัน และฮอร์โมนแห่งการเสพติด การโหยหา และการตกหลุมรัก ซึ่งถ้าคุณทำถูกต้อง มันจะทำให้คุณได้เปรียบผู้หญิงคนอื่นแบบไม่แฟร์เลยค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามองุ่น Channel ช่องที่จะทำให้คุณได้เปรียบผู้หญิงคนอื่นแบบไม่แฟร์ค่ะ องุ่นได้ทำอีบุ๊กสองภาษา ประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณ แจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ